ถ้าคุณรักความก้าวหน้า อยากเห็นมิติใหม่ของสิงห์บุรี อยากเห็นการเมืองท้องถิ่นที่ใสสะอาด อยากเห็นการใช้งบประมาณอย่างสร้างสรรค์และคุ้มค่า อยากเห็นการพัฒนาที่โดดเด่น เลือกคณะก้าวหน้าสิงห์บุรี เลือกตั้งสมัยนี้ เลือกนายสุรชัยบุญลือ หรือทนายอู๊ดเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรี เบอร์3เบอร์3เลือกสมาชิกเขตที่2อำเภอพรหมบุรี เลือกเบอร์1นายนาไคลลัดดา เบอร์1นายนาไคลลัดดา หมายเลข1เบอร์1เบอร์1จากคณะก้าวหน้านายนาไคลลัดดา เบอร์1ฟังชัดๆ เลือกนายก เลือกเบอร์3เบอร์3นายสุรชัยบุญลือ เลือกสมาชิก เลือกนายนาไคลลัดดา เบอร์1
ก้าวหน้าก้าวให้ไกลก้าวด้วยหัวใจก้าวด้วยศรัทธา ก้าวย่างกันอย่างมั่นคงด้วยความใสโปร่งนะตรง
เมื่อการเวลาเปลี่ยนยุคสมัยเปลี่ยน สิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือแนวคิดที่ต้องพัฒนาให้ก้าวหน้าและทันโลก เปลี่ยนประเทศไทยเริ่มได้ที่บ้านเรา เลือกตั้งสมัยนี้ เลือกนายสุรชัยบุญลือ หรือทนายอู๊ดเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรีเบอร์3